วันวันทอดแต่ไก่ ไก่ปิ้งเงินล้าน ก็เกาหลีนะคะ ชุบอ่าไก่ซอส สงสัยจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากเดินไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหันกล้องไปให้ดูนะคะ นี่ค่ะเดินไม่ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart มาแล้วนะคะ วันนี้พาไปเที่ยวงานวัดเขมาภิรตาราม จังหวัดนนทบุรี วันนี้เรามางานวัดที่วัดเขมาภิรตารามนะคะ จังหวัดนนทบุรี คนเยอะมากเลยนะคะ เป็นงานวัดนะคะธีมงานวัดเลย
เดินทางเข้ามาเมื่อได้มาทำบุญสร้างกุศล
ปลาหมึกย่างค่ะ
นี่นะปิดทองพระบรมสารีริกธาตุ
นี่เป็น
นะครับ
ขนมเบื้อง
ปิดทองพระบรมสารีริกธาตุ ประจำปีวัดเขมาภิรตาราม ทางวัดก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวนะจบงานแล้วก็เก็บนะ ไม่ได้ตั้งไว้ถาวรนะเอามาไว้ไว้เพื่อให้ท่านสาธุชนได้มาร่วมกันได้สร้างบุญสร้างกุศล
ขอโทษค่ะ
ได้มาสักการะบูชา สิ่งที่เป็นมงคล
เป็นขายแว่นตานะคะ ดูบริเวณงานก่อนนะคะ โอ้ คนเยอะ
อยากจะเข้าไปสักการะพระ
นี่เป็นขนมถังหลู่
บรมสารีริกธาตุและอธิธาตุอย่างใกล้ชิดก็เรียนเชิญนะครับใต้พระมหาเจดีย์เข้าไปได้เลย นะครับเข้าไปด้านในรายชื่อของเราก็ดีดวงของเราวันเดือนปีเกิดของเราก็อยู่ในนั้น
โอ้อันนี้คือนกกระทาหมุน ก่อนเห็นที่เยาวราชนะคะ
วัตถุประสงค์ หน้าที่การงานชีวิตก้าว นะครับ
ขายยังไงอะคะ อ๋อ ตัวละยี่สิบห้า เขาอ๋อถ้าสี่ตัวร้อยปกติขายกี่ตัว
หรือปฏิวัติประเพณีของ
สี่ อ๋อตัวหนึงก็ขายเหรอ
สมัยก่อน
อ่าจ้ะ เอาสองตัวได้ไหม
อินเดียเขามีสี่วันนะพระพุทธเจ้าตั้ง
<laughs> ลองดูก่อน วันก่อนเห็นเขาขายที่เยาวราชเห็นพวกต่างชาติเขากินเนาะเราก็เอ๊ะเขากินอะไรกันเนาะ
ตั้งสี่บริษัท ก็มี เราที่ส่งสอนที่สุดมีบาสกบาสิกา
ใช่ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็
มันโตโตไหมเนี่ยอ๋อประมาณนั้น
แล้วก็หมุนวงล้อวัฏจักร
อ่ะงั้นเอาเราเอาสองตัวก่อน <laughs> เหมือนไก่
หมุนวงล้อธรรมจักรประกาศธรรมไปทั่วทุกสารทิศ
<laughs> ค่ะ
ก็คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูป
แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ของพี่ค่ะ ห้าสิบบาท <laughs>
ต่างมาในทุกทิศ
เราเลี้ยงเองเหรอคะนกกระทาเนี่ยหรือว่า
เขาเรียกว่าในทิศทั้งสี่ เดินทางมาเพื่อจะเข้าเฝ้าพุทธเจ้า
อ๋อมีฟาร์มอยู่แล้ว กำลังฮิตนะเนี่ย เห็นเยาวราชขายกันจังเลยวันนั้น
มาตั้งหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูปพระพุทธเจ้าท่านได้จรรโลงพุทธศาสนา
อันนี้กล่องใหญ่ร้อยยี่สิบบาทเหรอคะ
ฐานบริษัทสี่เอาไว้
นี่เลยค่ะของต้องมีร้านแมลงทอดทุกที่เลยนะคะ
เป็นเขาเรียกว่าวันมาฆะเป็นวันพระธรรม
ทุกงาน
นะครับอ่า บางท่านบางคนว่ามาวัดสา ได้ถ่องแท้ในหลักธรรม
ร้านแมลงทอดขายดีมากเลยค่ะคนรุมใหญ่เลย
ขององค์สมเด็จพระสัมมาได้เข้าไปแล้วแล้วก็เขาจะมีแผ่นดวงฝากดวงฝากทางวัดเราเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการและคณะสักการะบูชา
ขนมเบื้องค่ะ เนาะ อย่างละสองค่ะ นี่ค่ะ
ปิดทองกัน นะครับ
<laughs> เราซื้อขนมเบื้อง
ตามพระดำริมหาเจดีย์และพระโบสถ
อันนี้เป็นข้าวโพดอบเนยนะคะ
ก็มีจำลององค์พระวัดพระนอนพุทธปรินิพพาน
ก็ลูกชิ้นนะคะ
ตักบาตรนพเคราะห์
นี่ก็ขนมเบื้องเหมือนกันนะคะ
อะไรอีกเติมน้ำมันตะเกียงวางไปทำไปถวายดอกดอกกุหลาบแดงขอโชคขอลาภ
อันนี้คือผัดไทยกล่องละยี่สิบบาทนะคะ
ทางวัดก็จะมีส่งถึงที่ครบทุกที่ อ๋อ คือมันจะได้เวลา
คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ
จะได้ไปเจ๊เจ้าเจรจาทางการทางนู้นต่อนะครับตอนนี้ก็
บรรยากาศของงานวัดที่วัดเขมานะคะวัดเขมาภิรตาราม
เรียนเชิญเจริญเชิญชวนนะครับเข้ามา ลานบุญลานกุศล อ่า หมดเวลาแล้วนะครับไม่ใช่ว่าหมดเวลา
เป็นขนมจีบนะคะ
มีธุระไปต่อ นะครับ
อันนี้คือโคกวุ้น
คุณลุงพ่อคูณนะพ่อคูณต่อนะครับเดี๋ยวผม
เตยนะคะ อุ้ยนี่อะไรน่ากินจังเลย ไก่ย่างลงแกะ จีนสูตรโบราณแปดหม้อนะคะ
มาถึง
อันนี้เป็นผักเครื่องเคียงเขานะคะ
เป็นเดือน
เขาเรียกว่าขนมจีนแปดหม้อ
ขอให้บุญรักษาเทวดาอวยชัยพระรัตนตรัยคุ้มครอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทางเป็นสติ
ขนมจีนนี้ขายดีมากเลยนะคะ คนเต็มร้านเลยนะคะ
เจริญจิตภาวนาเป็นตะเกียงสู่
ดูผักซะก่อน แล้วโน่นคือขนมจีน ร้านนี้เขาเรียกร้านขนมจีนแปดหม้อนะคะ
บ้านเนาะ
ลูกค้าเยอะมาก
มาทำบุญที่
ร้านไข่ปิ้งเงินล้านนะคะ
ได้
คือน้ำจิ้ม เอาไข่โอ้ยไข่ปิ้งไม้หนึ่ง <laughs> ราดเลย โอ้ยวันหนึ่งขายได้ขนาดนี้เลยอะเนาะ ไม่น่าบอกว่าไข่ปิ้งเงินล้าน <laughs> เออเป็นไข่ทรงเครื่อง คนขายยิ้มเลยขายดี อันนั้นเป็นหม้อแกง ขายดีมากเลย ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะตังค์หมดไปสองร้อยแล้วค่ะ
ชิ้นหมู สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณอ้อมลูกชิ้นหมูสามบาท สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านด้วยนะครับ ถูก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  บอกได้เลยว่าถูกจริงอร่อยจริงครับ ต้องคุณอ้อมลูกชิ้นหมูสามบาทครับ
คนเยอะเหมือนกันนะคะ คนเยอะเหมือนกัน กะเพราหมูกรอบ โอ้นี่ทำอะไรเนี่ย กะละแม กะละแมกะทิสด เราทำใหม่ๆเลยนะคะ กะละแมกะทิสด ห่อละสามสิบห้าสามห่อเรา อันนี้เป็นข้าวเหนียวแดง อันนี้เป็น กะละแม เป็นร้าน ปลาส้มตะเพียนปลาส้มฟักปลาส้มจีนปลาส้มไร้ก้างปลาส้มนิลปลาร้านิลนะคะโอ้ เต็มเลย
ปลาร้าปลาส้มจ้าแวะดูก่อนจ้าปลาส้มโคราชเลยจ้า
อืม จะมีปลาส้มปลานิลหกสิบบาทปลาส้ม
ครับ ขอบคุณครับ
ส้มไร้ก้าง สิบบาทนะคะ
ส้มมีนะคะแวะดูก่อนครับ
สิบบาท อันนี้เป็นขนมจีบนะคะ หอยนางรม ราคาชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ โอ้ก็มี อืม อันนี้เป็นแซลมอน อันนู้นเป็นขายชุดละหนึ่งร้อยหมดเลยใช่ไหม
อันนี้ร้อยยี่สิบอันนี้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งครับ
อ๋อ เอา เอาอันนี้ร้อยหนึ่งจ้ะ เอามีอยู่แล้ว <laughs> พร้อมขาย <laughs> กระพรุนย่างไฟนะคะ อ๋อเพิ่งเคยเห็น อืม แมงกะพรุนย่างไฟ ตัวใหญ่มากเลย นี่เลยเกี๊ยวซ่าตัวยักษ์เลย นี่เป็นซูชินะคะ ของต้องมีทุกงาน อันนี้เป็นกระเพาะปลา กระเพาะปลาแท้
ขอปลาไหมคะยี่สิบบาท
อ๋อถุงละยี่สิบบาท อันนี้เป็นลูกชิ้นนะคะ เขาเรียกว่าเข็มฉีดยาเยลลี่ อันละสิบบาท น้ำจรวด รสอะไรขายดีที่สุดคะ อ๋อ ซาสี่เหรอ ดูซิใส่จรวดยังไง อ๋อ นี่จรวด โอ้ ได้แล้ว จ้า น้ำซาสี่ คืออันนี้ อันนี้ข้าวหลามนะคะ
ห้าสิบเก้าสองกล่องร้อย
ข้าวหลามมันแต่คุณจูนชั้นเลิศนำหนึ่ง อืม ร้านนี้ขายดีมากเลย วันวันทอดแต่ไก่ อืม สงสัยจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากเดินไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหันกล้องไปให้ดูนะคะ นี่ค่ะเดินไม่ได้แล้วค่ะ ประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ ถ้าใครจะมาแบบเดินเยอะๆก็ต้องมาก่อนหนึ่งทุ่มเพราะซอยนี้มันเป็นซอยที่ขายแต่อาหารนะคะ และอาหารก็ทันสมัยมากๆเลย แต่ละอย่างนะคะ ขายดีทุกเจ้า ขายดีทุกเจ้า ไม่มีเจ้าไหนที่ขายไม่ได้ ขายดีหมดเลย เพราะตอนนี้จะเป็นเวลาหนึ่งทุ่ม คนก็จะมากันเยอะมากเลย น้ำพริกแม่เล็กสุบินนครปฐม มีหน่อไม้ มีให้ชิมด้วยนะคะ เห็นมีน้ำพริกสารพัดน้ำพริก นี่ห่อละยี่สิบบาทนะคะ มีทุกมีเก่าลัดด้วยนะคะ ยำปูม้า กะเพราเครื่องในกะเพราหมูกะเพราไก่ ขายดีมาก ขายยังไงคะ แบบนี้ขายไง อ๋อ เอา เอาสองไม้ก็ได้ค่ะ รสเดียวกันไหม
สีเหลืองสีแดง
อ่ะมันมีเหลืองกับแดงใช่ไหมเอาเอาอย่างละอัน มาได้ยี่สิบสองไม้สี่สิบเนาะ โอ้ยมีตัวอะไรไม่รู้ไม่เป็นไร <laughs> ขนมโป้งเหน่ง มันเป็นแบบเดียวกันนี้เลยใช่ไหมคือประเภทเดียวกันใช่ไหม <laughs> อันนี้แบบกลมๆอ่าอันนี้แบบสมัยใหม่ <laughs> ก็จะเป็นเคบับ นี่เราก็สวนทางกับคนที่เขากำลังมานะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ คนเยอะมากเลย
งานวัดเขมานะคะ มีเวลาไปเที่ยวชมถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ